คลิปนี้นะครับ เราจะมาทำวิธีการเปลี่ยน ซีล ข้างข้อเหวี่ยงซ้ายนะครับของคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เพราะว่าปกติรถตัวนี้ก็จะมีซีลที่ใช้งานมานานแล้วซีลข้างข้อนี้จะเยิ้มนะครับน้ำมันเยิ้มมาแล้วก็จะมาเปียกสายพานนะครับแล้วก็จะมีไหลออกท่อระบายตรงนี้นะครับ เราจะเยิ้มเลอะเครื่องยนต์ไปหมดนะครับ เราจะทำวันนี้เราจะมาทำวิธีการเปลี่ยนนะครับ ซีลมันจะมีที่ใช้ด้วยกันก็จะมีพวกคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ สกูปปี้ ไอ นะครับที่เป็นหนึ่งร้อยสิบนะ ซีลตัวเดียวกันนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะรั่วนะครับแล้วก็ซึมอยู่บ่อยๆนะครับเพราะใช้งานมานานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าเปลี่ยนกันยังไง จะใช้ตัว ทีนะครับถอดฝาครอบสายพานข้างนี้ นะครับ ตัวทีเบอร์แปดเนาะ ครับถอดเลยผมถอดได้บ้างแล้วล่ะนะครับ เหลือบางตัว นี่ถอดฝาครอบสายพานก่อนนะครับ น็อตหลายตัวนะฝาครอบสายพาน ต้องดูให้ดี บางทีลืมก็มีนะครับ แต่ข้อฝาครอบสายพานไม่ออกลืมน็อตตัวหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ตัวยาว ตัวสุดท้ายแล้ว ยาวกว่าเพื่อน ขยับฝาครอบสายพานออกนะครับ นี่จะติดติดหน่อย รถเคยโดนเคยล้มมานะครับ ล้มมาแล้วตอนนี้เหล็กไอ้นี่มันบีบเข้าไปข้างในทำให้เราดึงฝาครอบสายพานตัวนี้ออกยาก ครับติด ติดนิดนึงนะอันเนี้ย ก็พอได้ขยับออกเอาครับ ต่อไปนะครับเราก็มา ถอดนะครับก็ต้องถอดเนี่ยชุดมูเล่ ชุดมูเล่หลังนะครับ แล้วก็ชุดขับหน้า ก็จะมีตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบเก้าตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ผมใช้บล็อกลมยิงออกมาเลยนะครับ เออกันตัวนี้หลุด หยิบตัวนี้ออกมาเลยดีกว่าเฟืองขับสตาร์ทนะ ทีเรายิงกระแทกแล้วมันจะหลุด ครับถอดออกมาไว้เลย เดี๋ยวก็ใส่ใส่ไม่ยาก อ่ะเรายิงออกนะครับ เอ๊ะ ถอดออก ขยับหน่อยเฟือง <laughs> แน่น เดี๋ยวเอาชุดหน้าออกนะครับ แล้วก็ชุดมูเล่หลังนะครับตัวนี้เบอร์สิบเจ็ด ถอดตัวนี้ออกเหมือนกัน จะได้ใส่ง่าย ที่จริงไม่ถอดก็ได้เนาะเปลี่ยนซีลตัวนี้แล้วขยับตัวสายพานออกก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ได้แต่ปกติแล้วมัน จะสกปรกนะตอนนี้ เพื่อนพอดีผมทำความสะอาดไปแล้ว พอทำความสะอาดไปแล้วครับล้างคราบน้ำมันใช้น้ำมันเบนซินล้างออกแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยทั้งพวกฝาครอบทางเนี้ยสายพานเนี่ยมันจะเยอะหมดแล้วครับเปียกเลอะเทอะหมดผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เวลาทำมันจะได้ไม่นั่นมากนะครับ เพราะว่ามันปกติแล้วน้ำมันเยอะออกมาเนี่ยโอ้โหเปื้อนเลอะเทอะไปหมดอยู่แล้วนะครับ ทางนี้เอาไม่ต้องถอดมูเล่ก็ได้ ถ้าถอดก็เพื่อเช็คสายพานไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับถอดมาเช็คด้วยดีกว่าสายพงสายพานใช้ได้ไหม เนาะ เราจะได้มาดู ถอดได้ถอดทีเดียวก็ดูหมวกมูเล่ มูเล่ขับสายพานนะครับมูเล่ผ้าคลัตช์อะไรสึกหรือเปล่านะครับ เราไปดูตรงนี้เนาะบางทีผ้าคลัตช์ตัวเนี้ยหมดนะครับ เราจะได้เปลี่ยนใหม่หรือว่าลูกปืนลูกอะไรมันมีปัญหาไหม แล้วกด การเด้งของสปริง ชุดขับมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สายพาน นี่สายพานก็ สึกได้ก็จะขาดแล้ว แต่ลูกค้ายังไม่พร้อมนะครับก็ พอใช้ได้ใช้ไปก่อน <laughs> ครับ ยังไม่มีงบประมาณ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนนั่นเลยถอดตัวนี้ออกโมเล่ ชุดขับหน้านะครับ เนี่ย เนี่ยซีลตัวนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยนคือตัวนี้ ซีลข้างข้อด้านใน นะครับซีลข้อเหวี่ยงซ้ายตัวนี้นะ ก็จะมีปิดล็อกนะครับ ล็อกอยู่เนาะ การหลุดเราก็ใช้ครีมทาง ครีมทางก็จะเอาปิดล็อกออกมา ปิดล็อก นะ ต่อไปแล้วมางัดซีลออกนะครับก็ใช้ไขควงแบนเนาะ ค่อยๆจิ้มนะระวังระวังไอ้แกนตรง รัดตรงซีลเนี่ยเป็นรอยด้วยนะครับค่อยๆจิ้มงัด ค่อยๆไล่ทีละนิดเดี๋ยวไปกดแรงมากเป็นรอย จิ้มปุ๊บมันก็ขยบกระดกออกมาเราค่อยเอาออกนะครับอย่าไปงัดแรงมากจะเป็นรอยตรงคนนี้ เป็นรอยปุ๊บถ้าตัวแกนนี่เป็นรอยนะซีลก็รัดไม่อยู่นะครับก็จะรั่วเหมือนเดิม นะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนซีลกันเลย ซีลใหม่ วิธีการก็ มันก็ต้องใช้ซีลดีๆนะผมเอาของแท้ใส่เลยนะครับจะได้ใช้ได้นานหน่อย ใช้ของแท้เลยครับราคาก็ไม่แพงนะของแท้ ครับ สังเกตของแท้จะมีจาระบีทาไว้ด้วย <laughs> นะครับ สังเกตธรรมดาจะไม่มีนะจาระบีตรงนี้ มันก็ช่วยนะครับ ในการหล่อลื่นเวลาเราใส่ไปครั้งแรกเพราะใส่บางทียางมันปิ้นนะต้องดูดีๆครับสปริงตัวนี้ปิ้นยังไม่รัดไม่อยู่นะครับเราสังเกตตรงนี้ด้วย เราใส่ก็ หมุนเข้าไปข้างหน้า โอ้ แล้วก็ ใช้ค้อนใช้เหล็กเคาะนะครับค่อยๆ เคาะให้มันเข้าสม่ำเสมอกันนะ ข้างล่างข้างบนนะครับให้สม่ำเสมอกันพร้อมๆกันน่ะ ใส่ปิ้นล็อกได้ อาจจะได้ละใส่ปิ้นล็อกได้พอดีเลยครับ ระยะ ต่อไปแล้วก็ ใส่ปิ้นล็อกเลยครับ เดี๋ยวเอาวางไว้ไหนแล้วปิ้นล็อกอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ปิ้นล็อก คีมคีบไปก่อน ทีปิ้นล็อกใช้มานานสึกนะครับล็อก <laughs> ทีก็ล็อกไม่ค่อยอยู่ก็ต้องใช้แรงกดไปด้วยหน่อย ดันเข้าไปด้วย ครีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจะมั่นใจได้ยังไงนะครับว่าเราใส่ปิดล็อกมันลงล็อกหรือเปล่า เราลองหมุนดูก็ได้ครับเคาะ เคาะปิดล็อกหมุน ถ้ามันหมุนได้ หมุนได้ไม่หลุดก็แสดงว่าเราใส่ปิดล็อกลงล็อกพอดีนะครับ ดูได้ ดูอีกที โอเค เมื่อเราใส่ซีลเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนซีลเสร็จแล้วก็มาใส่ ชุด มูเล่ขับหน้าครับกลับเข้าไป อันนี้ชามชามนะชามใส่เม็ด นะชามใส่เม็ดขับ แล้วก็เป่าลมสักหน่อยฝุ่นเยอะเหลือเกิน ชุดมูเล่หลังนะครับก็ใส่สายพาน ในหลังก็ใส่สายพานเข้าไป สายพานคล้องไปนะครับ แล้วก็บีบชุดมูเล่ ขยับนี่เข้าไป ไปก็ใส่ เฟืองขับตัวหน้า ชุดล็อก ใบพัด เฟืองขาสตาร์ท แหวนรองนะครับ เอาน็อตผิดตัว สี่ ผิดตัว ล็อกเลย จบ ไป อ่าโอเคครับต่อไปก็ ใส่เฟืองขับสตาร์ทนะครับ เฟืองขับสตาร์ทกับฝาครอบเฟืองขับ ทาเจลบีหน่อยนะครับ หล่อลื่นเพราะว่า อะไรพวกนี้มันเวลาขับมันใช้แรงขับสตาร์ทเยอะทาเจลบีเพื่อช่วยหล่อลื่นหน่อย ใส่เฟืองขับสตาร์ทเข้าไปก่อนนะครับ เล็งให้มันตรงล็อก เราจะใส่ฝาครอบเข้าไป ต่อไปเราจะใส่ฝาครอบสายพานนะครับกลับเข้าไปก็ เหมือนกันครับทาเจลบีเข้าไปหน่อย ช่วงจุดหมุนพวกลูกปืนนะครับ ทาเจลบีหล่อลื่นไว้หน่อย แล้วก็เฟืองขับสตาร์ทเฟืองเฟืองขาสตาร์ทตรงนี้นะ เวลายันขาสตาร์ทนะครับ ต้องทาเจลบีไว้ด้วย ยันจะได้หล่อลื่นเพราะว่า ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ พอปกไม่ค่อยได้ใช้ปุ๊บ เฟืองขึ้นสนิม ยันจะยันยากๆเวลาจำเป็นต้องใช้เวลาแบตหมดแบตอะไรเงี้ยครับ เป็นต้องใช้มันก็จะสตาร์ทยาก ทาเจลบีชโลมไว้ สนิมจะได้ไม่ขึ้น โอเคครับประกอบฝาครอบเข้าไปเลย ติดติดหน่อย เพราะว่าอันนี้มัน เหล็กพักเท้ามันติด โอเค ติดไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับเสร็จแล้วก็ ขันน็อตนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขันน็อตเสร็จเราทดสอบก่อนนะ ลองสตาร์ทดูนะครับว่า มีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่ต้องให้ เสร็จเราก็มาทดสอบดูก่อน มาขันฝาครอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าเราใส่ประกอบอะไร มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เราสตาร์ทดูเลย
Sorry ass D J.
โอเคครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนซีล ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนซีล ข้าง ข้อเหวี่ยงซ้ายนะครับของคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาอย่างที่บอกนะครับคือจะเยิ้มเนาะใช้มานานก็จะเยิ้มจะมีพวกเนี้ย คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ สกูปปี้ ไอ นะครับ ที่ที่จะมีปัญหาตัวซีล ข้างฝาครอบสายพานทางนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ